สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็ได้ฤกษ์ติดตั้งทีวีกันแล้วได้ทีวีเครื่องนี้มาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะเราลืมกันไปว่าปู่กับย่าจะต้องมาอาทิตย์นี้ย่าก็เพิ่งส่งข้อความมาตอนบ่ายสามว่าพรุ่งนี้จะถึงแล้วนะเราย้ายมาเรายัง
แล้ว เรา แล้ว ตั้งแต่
unpack ของแล้วก็เก็บของไม่เสร็จกันเลยจะมีเวลาเก็บของแค่ตอนที่ลูกแล้ววันไหนที่สามีหยุดงานก็จะได้ทำเต็มที่หน่อยอาทิตย์ที่แล้วเราก็ไปดูทีวีกันมาใช่ไหมคะทีวีอันที่กิฟเลือกกันมันลดราคาเหลือแค่ห้าร้อยกว่าเหรียญตอนนั้นนะสามีบอกว่าจะเอารถมาขนพรุ่งนี้เพราะว่าเราไม่ได้เอารถกระบะไปกันพอมาอีกวันหนึ่งนะคะ
กิฟก็จะ กลับ เมื่อ คะ เหรียญ กัน
ทุกคนทีวีเครื่องละพันกว่าเหรียญอะมันลดเหลือเจ็ดร้อยเหรียญสามีก็ถามว่าเอาเครื่องนี้ไหมเพราะว่าเขาชอบเครื่องนี้มากกว่าก็เลยบอกเขาว่าแล้วแต่เลยเพราะว่ายังไงมันก็ลดราคาทริคในการซื้อของที่
เหรียญ กว่า ค่ะ
Costco นะคะทุกคนเผื่อใครยังไม่เวลาที่กิฟซื้อของชิ้นใหญ่ๆที่
รู้
Costco มาจะต้องเก็บใบเสร็จไว้นะคะทุกคน
กิฟมา เพราะว่า
ภายใน สามสิบ วันหลังจากที่เราซื้อของมาแล้วบังเอิญว่าเขาลดราคาขึ้นมาก็สามารถนำใบเสร็จนั้นไปเคลมเงินคืนได้นะคะอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะมาแชร์นะคะถ้าเราซื้อของที่
เกิด เรา คะ คือ
Costco มาแล้วใช้ไปแล้วแล้วเราอยากจะคืนขึ้นมาก็รับคืนของที่เราใช้แล้วด้วยนะคะ
ใช้ เขา
ทุกคนที่เราเอาไปคืนเราอาจจะรู้สึกละอายแก่ใจหน่อยของมันก็ใช้ไปแล้วอะเนาะที่เราย้ายบ้านกันเราก็ทำแบบนั้นนั่นแหละว่าจะไปทิ้งมันก็ไม่ได้ไงทุกคนของมันยังดีๆอยู่จะให้ขนมาที่นี่ก็จะลำบากอีกเพราะว่าของมันชิ้นใหญ่ตัดสินใจว่าเอาไปคืนนั่นแหละดีที่เขาก็โอนเงินเป็นจำนวนเต็มที่เราซื้อในตอนนั้นมาให้นะคะแต่ที่ย้ายมาอยู่อเมริกาเราก็กลายเป็นหญิงแกร่งขึ้นมาทันทีให้ฉันทำอะไรฉันก็ทำได้หมดช่วยสามีทำนู่นทำนี่นะคะ
อันเนี้ยเวลา เพราะว่า ตอน แหละ แล้วก็ เลย แล้วสุด ตั้ง ที ช่วย
ทีวีเครื่องเนี้ยไม่ใช่เบาๆนะทุกคนจะเอาประกอบให้มันลงล็อกได้มันหนักมากเลยนะคะที่ทำอะไรก็แล้วแต่เราก็จะมีทีมงานที่ช่วยกันสี่คนจอนกับกิฟแล้วก็กิฟกับจอนนะคะจริงก็มีกันอยู่แค่สองคนนี้แหละทุกคนที่ย้ายมาอยู่อเมริกาสร้างครอบครัวที่นี่เชื่อว่าหลาย
คน คะ ก็คือ จริง หญิงไทย กิฟนี่
ๆ คนเป็นเหมือนกันนะคะแรกๆสามีจะเป็นโลกทั้งใบของเราเลยอยู่แล้วเราต้องพยายามเรียนรู้ให้เร็วที่สุดมาใหม่ๆนะคะ
ตอนแรก แต่เราได้มา ตอนที่กิฟ
ก่อนที่จะได้ใบเขียวกิฟก็ไปสมัครเรียนภาษาพอได้ใบเขียวแล้วกิฟก็ไปสมัครเรียนผู้ช่วยพยาบาลผู้ช่วยพยาบาลมาเกือบปีนะคะ
และพา บาน
แล้วพอท้องสามีก็ขอให้ออกใช้ชีวิตต่างแดนนะคะ
การที่ไม่
เราต้องพยายามช่วยเหลือตัวเองให้มากที่สุดกำลังใจให้สาวๆที่กำลังจะย้ายมาอยู่อเมริกา
เป็นกำลัง
ก็เพิ่งจะย้ายมาที่นี่นะคะคนต้องสู้ๆนะต้อง
เรา ทุก เรา
independent ให้มากที่สุด นี้เราก็มาทานมื้อเย็นนอกบ้านกันอีกแล้วนะคะ เพราะว่าวันนี้วุ่นวายแบบฝุดๆทำนู่นทำนี่กันเสร็จแล้วนะคะ
คะ กว่าเราจะ
มาดูนาฬิกาอีกทีก็ห้าโมงครึ่งแล้วเตรียมของไว้ทำมื้อเย็นให้ลูกๆเลยนะคะ
ไม่ได้
เราก็มาฝากท้องกันที่
คะ
Texas Roadhouse กันอีกแล้วนะคะร้านนี้ใครมาก็จะต้องติดใจขนมปังของเขาเลยปังที่เสิร์ฟเป็นของทานเล่นระหว่างรอ
ร้าน ขนม เติม
ได้ไม่อั้นการตัดกำลังเบาๆก่อนที่อาหารจานหลักของเราจะมา
เหมือนเป็น
อันนี้ก็จะเป็น pulled pork burger นะคะ เป็นหมูที่เขาเอามาตุ๋นจนเปื่อยเขาก็จะมาฉีกเป็นเส้นๆ
เป็น เรา
รสชาติจะออกหวานๆกลมกล่อมหน่อยนะคะ ทานกับเบอร์เกอร์เข้ากันมากมันชิ้นใหญ่มากนะทุกคนอาหารที่นี่เขาก็จะเสิร์ฟมาเป็นไซส์ฝรั่งนะคะทุกคน
แต่ อา
เวลาที่มากินนอกบ้านกิฟก็กินไม่เคยจะหมดสักทีว่ามันเยอะและใหญ่มาก
เพราะ
Friend Jose here, celebrating his twenty-first birthday again. Give it up, please. He told me all he wanted to be for his birthday was a big, strong cowboy. So on the count of three, we're going to help him out with our loudest and our proudest Texas Saddlers Yeehaw. Ready? One, two, three.